สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับร้านเบนซ์ออดิโอทุกๆท่านนะครับผมมื้อนี้นะครับผมนะครับมีสินค้านะครับเป็นสินค้ามือสองนะครับมารีวิวนะครับมานำเสนอนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามนะครับรับชมทางช่อง YouTube นะครับหรือว่าจะเป็นทางแฟนเพจของร้านนะครับผมนี่ครับวันนี้ผมก็ได้ชุดสองคูณสองนะครับผมนี่ครับ ไม่ไหมครับสภาพไม่ไหมนะครับจะมีซับเบสนะครับเทอร์โบนะครับสิบแปดนิ้วสองใบนะครับแล้วก็เป็นกลางแหลมนะครับสิบสองนิ้วนะครับเสียงกลางแหลมสิบสองนิ้วนะครับนี่ครับเข้ามาหนึ่งสองใบนะครับผมกลางแหลมสิบสองนิ้วสองใบนะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์นะครับชุดดอกลำโพงนะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นดอกเบสนะครับที่ถอดออกจากตู้นะครับเนาะนะครับจะเป็นรุ่นกิฟหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับสองดอกนะครับแล้วก็ สิบสองนิ้วนะครับถอดออกจากตู้ครับผมนะครับเป็นรุ่นท็อปสิบสองนิ้วของกิฟนะครับผมนะครับ เสียงแหลมนะครับสองตัว network สองตัวนะครับผมนะครับเดี๋ยวกะคลิปนี้ผมก็จะเริ่มจากรายการของตู้ซับเบสก่อนกันแล้วกันนะครับผมสำหรับซับเบสตัวนี้นะครับผมเป็นซับเบสสิบแปดนิ้วนะครับผมซับเบสสิบแปดนิ้วเป็นของแบรนด์ของ อ่าเทคคอมนะครับผมนะครับเป็นของอ่าพี่โพดเทคคอมนะครับสารคามนะครับผมนะครับเป็นมาจากสารคามนะครับ นะครับตู้กับสภาพสวยครับ คือลูกค้านะครับชุดเนี้ยนะครับที่เป็นที่มานะครับผมก็คืออ่าผมได้เอาตู้เบสวอเทคนะครับผมตู้เบสวอเทคนะครับสิบแปดนิ้วแล้วก็กลางวอเทคนะครับสิบสองนิ้วนะครับไปตี turn มานะครับผมไปตี turn มานะครับชุดนี้ลูกค้าซื้อมาจากร้านเมืองไทยนะครับผมร้านฮิปโปร้อยเอ็ดนะครับผมนะครับซื้อไม้ป้ายแดงแกะกล่องทุกอย่างนะครับผมนะครับใส่แค่งานเดียวนะครับใส่แค่เปิดร่องแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วลูกค้ารู้สึกว่าอ่าเสียงยังไงล่ะคือเขาอยาก คนมีตังแน่ครับคนมีตังแน่ก็อยากให้มันซื้อแพงๆนะครับจบๆไปเลยนะครับผมนี่ครับเพิ่นก็บอกว่าเอาตู้ตัวนี้ชุดนี้ก็เอามาตี turn กับผมเลยนะครับผมนี่ครับ ผมก็เลยได้ไปเอา turn มานะครับผมนะครับที่เป็นที่มานะครับบ่นว่าตู้ดังบ่ดีเด้นะครับ บ่นว่าตู้ดังบ่ดีนะครับผมแต่ว่าลูกค้าเพิ่นต้องการนะครับอยากจะ up นะครับให้มัน อ่าแพงกว่าเก่านะครับหน้าตาผาเสียตัวนี้นะนะครับ นะ <coughs> ครับตู้ตัวนี้ก็สวยนะครับสำหรับตู้เบส สิบแปดนิ้วนะครับของพีโพเทคอมนะครับเป็นเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับผมเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับ งานนะครับก็จะเป็นไม้อัตราภูเขานะครับยี่สิบมิลนะครับรัดขอบเล็กแบบนี้ครับเต็มใบนะครับสี่มุมนะครับผมขอบเล็กเต็มใบด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็นตะแกรงเล็กนะครับนี่ครับเป็นตะแกรงเล็กแบบนี้เลยนะครับผมนะครับมีโลโก้นะครับผมมีโลโก้นะครับตู้สภาพสวยนะครับลูกค้านี่เบิ้งนะครับเศษออกแล้วซ้ำตู้ไม้ครับบ่มีห้อยนะครับ ซ้ำตู้ไม้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ขายอยู่ใบละ สองพัน บาทนะครับผมใบละ สองพัน บาทนะครับราคาแบ่งปันเอาไปใส่งานครับพี่น้องนะครับซื้อไม้ใบบ่เป็นเพิ่นขายใบละ สองพันเก้าร้อย สามพัน ผลมั้งครับอย่างตัวนี้นะครับ เป็นขาย สองพันเก้าร้อย สามพันผลมั้งนะครับประหยัดไปหลายบาทนะครับพี่น้องนะครับประหยัดไปหลายบาทเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับก็จะมีเพจนะครับเป็นเพจของอ่าเทคคอมนะครับโลกเอ่อมีสเปคคอนแถมให้นะครับ ครบเซตนะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีสายลำโพงให้เรียบร้อยนะครับเป็นสายดำแดงนี่สายลำโพงลูกค้าก็ซื้อไปก็เสียบสายนะครับคันน็อตนะครับได้เลยนะครับ เบื้องฝาหลังโอ้ซ้ำตู้ไม้ครับพี่น้อง ซ้ำของไม้เลยครับเบื้อง นี่ครับ ไม้ก็ยังสวยๆครับ ซื้อไปก็ซ้ำได้ตู้ไม้แหละครับนี่นะครับสองใบครับผมนะครับสองใบนะครับ ใบละ สองพัน บาทนะครับสำหรับตู้ซับเบสนะครับแล้วก็จะมีตู้เสียงกลางนะครับผมนะครับตู้เสียงกลาง นี่ครับตู้เสียงกลาง ตัวนี้เป็นกลางสิบสองนิ้วนะครับเดี๋ยวให้ทีมเดี๋ยวให้ ขันน็อตตัวนี้ออกให้เบิ้งใบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะขันน็อตให้เบิ้งด้านในนะครับเบิ้งด้านนอกถาซะก่อนนะครับด้านนอกนะครับจะเป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้นะครับ สีระเบิดนะครับผมสีระเบิดตะแกรงเหล็กนะครับตัวนี้เป็นตู้ของร้านเมืองไทยนะครับตะแกรงเหล็กนะครับชุดแขนเป็นชุดแขนสามจุดนะครับสลักลูกปืนนี่ซ้ำตู้ไม้เลยนะครับ ซื้อไม้กับใบละ สองพัน กว่าครับผมเกือบ สามพัน บาทนะครับตู้ไม้นะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย ครับผมใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทสุดคุ้มครับ ครับมีมาบ่โดนๆยังมีมาเถื่อนะครับโดนๆมีมาเถื่อนึงนะครับ นี่ครับสลักลูกปืนครับ ชุดแขวนสามจุดนะครับชุดแขวนสามจุด มีเพจลบฝนนะครับสเปคคอนให้เรียบร้อยสายไฟยังมีให้ครบนะครับ เนี่ยครับ สำหรับตัวนี้ก็ใส่ดอกสิบสองนิ้วนะครับใส่ดอกสิบสองนิ้วพวกนี้แหละนะครับใส่ดอกยี่ห้อไหนก็ได้สิบสองนิ้วนะครับส่วนเสียงแหลมนะครับถ้าลูกค้ามีเป็นแหลมธรรมดาจะหลวดนะครับก็ใส่เข้าไปด้านในนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้ามีแหลมแบบนี้นะครับก็ใส่แบบนี้นะครับอันนี้คือผมต่อจากตู้เนาะนะครับใส่ได้สองแบบครับเป็นปากปล่อยซอดนะครับเขาเห็ดออกมาสำหรับ ใส่ได้สองแบบนะครับ หูจับเล็กครับหูจับเล็กนะครับสารลูกปืนครบทุกใบนะครับแล้วก็มีตีนยางนะครับบนซีตัวล่างซีตัวนะครับจะตั้งก็ได้จะแขนก็ได้นะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับเนาะนะครับอันนี้มีสองใบนะครับเด้อนะครับใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมมีสองใบผู้ใดโทรมาก่อนได้ก่อนนะครับผม อ่ะ เบิดตู้แล้วนะครับมาเบิ้งของในส่วนของดอกลำโพงกันแล้วกันนะครับ network ครับนี่ network ผมสอจากตู้นี่แหละนะครับ ซื้อไม้ผมว่ามีแปดเก้าร้อยครับสภาพเนี่ยครับเป็นแปดเก้าร้อยแน่นอนนะครับอันนี้มือสองครับผมนะครับตัวละสี่ร้อยบาทครึ่งราคานะครับตัวละสี่ร้อยบาทนะครับกลางดอกหนึ่งแหลมดอกหนึ่งนะครับผมนะครับใส่ตู้สิบห้าสิบสองก็ได้นะครับเสียงดีเบิ่งตะซีโหลดเนี่ย สวยงามครับ มีสายวิ่งยังให้เรียบร้อยครับครบเซตนะครับผมตัวละสี่ร้อยบาทครับตัวละสี่ร้อยบาทมีสองตัวนะครับเด้อผู้ใดโทรมาก่อนได้ไปก่อนนะครับ เสียงแหลมครับ เนี่ยนะครับเสียงแหลม เอ็น ที เอส นะครับ พี เอช ห้าหนึ่งศูนย์นะครับผมนะครับซื้อไม้ตัวละแปดร้อยห้าสิบบาทเฉพาะตูดเด้นะครับ ซื้อไม้เฉพาะดากว่าเนี่ยแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ปากอีกประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะครับชุดหนึ่งก็ตกพันกว่าครับผมแต่ว่ามือมือสองครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทตูดพร้อมปากครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับได้ทั้งตูดนะครับได้ทั้งปากนะครับตูดกับตูดไม้เลยเด้นะครับตูดไม้เลยนะครับเปิดเทือเดียวนะครับ ไว้เดิมแท้โรงงานครับสภาพสวยๆซ้ำได้ของไม้ครับผมนะครับคู่นี้นะครับ ตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเอาสองตัวส่งให้ฟรีครับผมนะครับ แล้วก็ สิบสองนิ้วครับอันนี้นะครับกลางสิบสองนิ้วอันนี้เพิ่นถอดออกไว้นะครับนะครับดอกละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผม แปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งให้ฟรีครับครับดอกละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับกิบนะครับสิบสองนิ้วหนึ่งสองห้าศูนย์นะครับสิบสองนิ้วตัวนี้ซื้อไม่อยู่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับดอกไม้นะครับตัวนี้มือสองครับแปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งให้ฟรีครับ ไว้เดิมๆครับไว้เดิมๆนะครับดอกเดิมไม่เคยซ่อมนะครับนี่ครับไว้เดิมๆนะครับ กิบหนึ่งสองห้าศูนย์นะครับ มีสองดอกดอกละแปดร้อยห้าสิบแล้วก็ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นของ อ่ากิฟนะครับผมหนึ่งสองเจ็ดห้านะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดซื้อใหม่อยู่ดอกละ สองพันสี่ร้อย นะครับผม สองพันสี่ร้อย บาทนะครับผมนะครับ สองพันสี่ร้อย บาทดอกไม้นะครับเช็คราคาได้เลยนะครับผมนี่ครับ อันนี้สภาพมือสองครับซ้ำดอกไม้ครับเบิ้งนะครับซ้ำดอกไม้นะครับหัวขันน็อตล็อกเทีเดียวเปิดเทีเดียวนะครับตัวนี้ไหวไงเอาตลับเมนวะเนี่ย นี่ครับดอกละพันหกร้อยห้าสิบบาทครับ พันหกร้อยห้าสิบบาทนะครับเอาสองดอกส่งให้ฟรีนะครับซ้ำดอกไม้เลยครับพี่น้องเบิ้งนะครับ อันนี้ไหวง่ายเด้นะครับไหวง่ายนะครับ ไหวบดประมาณสี่นิ้วครับนี่ครับวัดเบิ้ง อันนี้เบิ้ง นี่ครับ ไหวสี่นิ้วครับประมาณสี่นิ้วเลยไหวง่ายครับนี่เบิ้งจากวงไหวด้านในเนี่ยไหวง่ายนะครับ พันหกร้อยห้าสิบบาทเด้อครับเด้อนะครับ มีอยู่สองดอกครับสำหรับกิฟ หนึ่งสองเจ็ดห้าหกร้อยวัตต์แปดโอห์มนะครับผม ที่นี่ครับผมเบิ้งตัวนี้แหงงามครับวันนี้นะครับตัวนี้เป็นกิฟสิบแปดนิ้วครับผมเป็นรุ่นหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับดอกละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ซื้อไม่อยู่ดอกละ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ ดอกละ ห้าพันเก้าร้อย ประหยัดไปยักบาทพี่น้องไรเบิ้งนะครับประหยัดไปหลายบาทเลยเด้ นี่ครับ ตัวนี้ดอกละ สี่พันห้าร้อย ครับสภาพซ้ำได้ของใหม่เลยนะครับเพราะว่าเพิ่นซื้อไปเปิดเทีเดียวคือผมบอกกันละนะครับ ดอกละ สี่พันห้าร้อย ครับผู้ใดโทรมาก่อนได้ก่อนครับนะครับนี่ครับผมมีสองดอกง่ายหนาเบิ้ง ซ้ำดอกไม้อะครับ พี่นะป๊าด ตึงๆเลยซ้ำดอกไม้เลยครับ ตึงๆเลยครับผมนี่ครับ มีอยู่สองดอกครับผมเฝ้าโทรมาเลยครับเด้อนะครับผู้ใดหาอยู่นี่ครับอยากได้ลำโพงใหม่ๆงามๆครับราคา ประหยัดประหยัดนะครับผู้ใดคิดจะซื้อของใหม่ซื้อมือสองนี่ประหยัดไปหลายบาทนะครับผมนี่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นสินค้ามือสองนะครับเนาะคลิปชุดสองคูณสองครับผมประจำวันที่สิบสองกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผู้ใดชื่นชอบสินค้าตัวใดนะครับก็ ติดต่อโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือว่าจะทักไลน์เข้ามาสอบถามก็ได้นะครับเด้อนะครับสำหรับผู้ใดรับชมคลิปนี้แล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเด้อนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้จบไปส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ